สวัสดีครับ ผมชื่อน้องอาร์ตี้ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการการกินแคลเซียมกับน้ำมันปลาครับ น้ำมันปลามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นใสใสๆสีเหลืองๆ และส่วนแคลเซียมจะจะเป็นสีชมพูคล้ายๆยาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันกินยังไง ง่ายมากเลยครับ เริ่มจากน้ำมันปลาเลยครับ ง่ายมากๆเลยครับ ส่วนแคลเซียมก็ก็เหมือนกับน้ำมันปลาครับ ประมาณนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ